Here you go, don't come back.
Booster
เย้
เอาอะไรมาให้เนี่ยอ่ะมันคือ power บ้างหรือ
ผลไม้ สีฟ้านะฮะ
คืออะไรเบอร์รี่ ถูกป่ะถูกไหม
Intelligent Berry นะฮะ ไม่ใช่ Power Berry
มันคือมาน่าเบอร์รี่ป่ะ
เออเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ แล้วทีนี้เราก็จะได้
มันคือ
มันคือสิ่งที่ดีนะฮะ
คือ wisdom berry
เออเป็นเรื่อง ที่ดีนะฮะ
มันเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดี
เฮ้ย งานเริ่มแล้ว งานเริ่มแล้ว
อย่าง
ทีนี้เราก็ไม่ต้องพึ่งแตงกวาแล้วนะฮะ
สิบนาที
แล้วเราก็เตรียมบัวรดน้ำนะฮะ ไปรดน้ำนะฮะ คือเราก็ทำงานไปเลยก็ดี ทีนี้เราก็ใส่ตะกร้านะฮะ
ใส่ให้หมดอันบนนั้นมันอันนั้นอะไร
อืม
ทำไมมีแตงกวาอันบนมันแปลก
ฮะ ก็บางอันมันยังที่เราเก็บทีละอันไง เราจะเสียแตงกวาไปสิบอันนะฮะ เพื่อที่เราจะได้ Intelligent Berry หรือ Mana Berry ที่เราเรียกกันนะฮะ
ๆก็เบอร์รี่เข้มอะครับ
ปัจชวิงงั้นเราก็ไปนะฮะ ฟุบ อืม ตึ๊ด ตึ๊ด
ตัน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 
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ฟลุป อ่า ฟลุป อ่า อ่า เป็นไงเป็นไงฟลุป
ถูกจังหวะด้วยเว้ย
อ่า วัลลีล็อกเลอร์ วัลลีมาน่า วัลลีคาเลน
มาหน้าด้วยนะ
วัลลีซาร่า
แล้ว
ซาชานะ ไม่ใช่ลาล่า
โอ้ยภาพช้า
วัดดีแอน
ดองอ่ะ
วัดดีดอง วัดดีคาเทอร์
ทำไมต้องดอง
อ่ะ
อาคิมอาคิม
นี่ผมหันหลังคุยป่ะเนี่ย วัดดีโทมัส
แฮปน็อตเฮ้ยคุยกับแซกก่อน
คือเราต้องคุยให้ทุกคนนะฮะ
เดี๋ยว กูอยากรู้ทำไมมันต้องรอกู ด้วย
Lilia is cooking is always incredible you know ไม่รู้ครับ
มันไม่ใช่ is cooking มันเป็น cooking เว้ยลามซี่คุ
อ๋อ ลิเลีย
อะไร
ลิเลีย ผมอยากรู้ว่า
ยังไง อ่านเก่ง
ผมอยากรู้ว่าอาหารเนี่ย สวัสดี I can't tell how much you want to win.
อาคิมครับ
Nope. Yes เริ่มได้เลย มันคือน้ำนะฮะ We will now start testing. Please come out here where here we go first.
มา
ดอง ดื่มนะฮะ เป็นอะไรกัน
จงดื่มโอ้
Good อืม
ถูก
Yummy อันต่อไปของใคร
โอ้มี อร่อยมากเลยมันวัตถุประสงค์
ต่อไปแอน
แบบ ผสม พ่อลูกมาแข่งกันทำไมวะ พ่อลูก
Good
นี่ก็กู
อืมเยี่ยม อืม อะไร นมเข้ากันได้ดีกับ
นมมัน เออ
เอ่อ รสชาติไปด้วยกัน Very good job yeah ดีมากเยี่ยมเยี่ยม
ต้องทำเสียงแบบนั้นด้วยนะ Very good job
Next ลิเลียของลิเลียเชิญได้เลยครับ
เฮ้ย อันสุดท้ายเนี่ยมันดูไม่น่ากินเท่าไหร่
Good อืม อร่อย
อร่อยแน่นอน
ให้ทายของอันสุดท้ายของใครอะ
ของใคร คาเรนมายังไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มันเป็นอะไรนะ รสชาติของผลไม้
วายปะ
ใน
โอ้ wonderful
เครื่องดื่มจานนี้มันแทบจะ wonderful มันจะอร่อยมากๆ โอ้ซึ้ง โอ้ขอภาคขอขออันต่อไปของมาน่านะฮะ
วันนี้กินแล้วมันไม่เพิ่มเลือดแล้วเนี่ย
Good
มันพูดคำอื่นไม่เป็นหรือไง
อืม เป็นการรวมตัวของนมและผักที่ดี
โอ้เอา นมแล้วก็น้ำผัก
โอ้ อร่อยมาก
อิน ingenious ingenious แปลว่าอะไร ingenious อะไรแบบส่วนผสมเออแบบเห็นไหมชาเลนบอกแล้ว
Let's Karen จึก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 อืมแบ I think ฉันคิดว่า เออฉัน เออ
จะไม่พูด
ไม่ควรตอบ ฉันควรจะคอมเมนต์ ฉันควรจะให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับอาหารจานนี้นะ
ฉัน ฉันจะ
เอ้ย ไม่ควรจะให้ความคิดเห็นนะอันนี้
ฉันฉัน ฉันจะไม่ ฉันจะไม่พูดถึงอาหารจานนี้
เชิญรอว่าใครจะได้เลยครับ
เบียร์ไม่ก็ดอกอะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นหลอดซีนอน
We will announce the winner.
กลางเอ็นไม่ตกก็
Please come up close now.
ตกกรอบเนี่ยเอาอยู่เอาอยู่
เราจะประกาศผู้ชนะ โปรดมาข้างหน้า ผู้ชนะก็คือ แอ
เย่
น
แล้วก็ไง เย่
ตบมือครับ อืม ต้องตบมือครับ อยู่คือว่าเป็นอ่าเป็น
อร่อยจริงๆอ่ะโอ้ยแสดงความยินดี
อะไรจริงๆ Let me continue.
เออจริงผมก็อยากไปภาคไอ้ของบีที่มันเล่นไอ้อะไรนะยุคมันอ่านว่ายุคด้าป่ะวะ
อีกด้าครับ It was fun.
มันหยิก หยิก ได้
Now back to work. เนี่ยดูดิหกโมงตลอดเลยเนี่ยขี้โกงขี้โกง
ทำไมมันต้องทางไอพอร์ตกลับมาที่บ้านด้วย
ไม่รู้เราอยากเดินออกจากบ้านมัน
เออยังไงเราก็ไม่ต้องออกอยู่ดี
แต่ว่าทำไมออกช้าจุง
คือบางทีเนี่ยนะถ้าเกิดเราทำตอนเช้าเสร็จแล้วเอาเข้างานไปสายๆเนี่ยเราก็นอนเลย
นี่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 เป็นเยล่าเอ้ย ครั้งหน้าลองเบ้า ไปเทศกาลตัวฟ้า ไปเอาเป็นเป็นร่างอวตารนะ อืม ต้องเอาร่างอวตารไปโชว์ให้ทุกคนได้รู้ว่า นี่คือร่างอวตารของข้า
คืออยากถามว่าพระเอกนี่มันไม่คิดจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยอะ
มันเปลี่ยนทุกวัน แค่มันมีเป็นร้อยชุด
ไม่ใช่หมวกมันอะมันถ้ามันฟ้าทั้งตัวเลยแต่ฟ้าน้ำฟ้าน้ำตาลน้ำตาลฟ้าเนี่ยถือไอ้เนี่ยแล้วมันโคตรมันเข้านะถือไอ้เนี่ย
ถืออะไรอ่ะ
ยิ่งเดินมาถนนนี่สีสีสองสีของไอ้ตัวละครเนี่ยรองเท้ากับกระเป๋าไงอีกสีหนึ่ง
หมา หาเรื่องป่ะ
อยาก
มีเรื่องได้นะเว้ย
อยากซ่า
อยากซ่าป่ะ
อ้าวเดี๋ยวสวยรดน้ำใส่ดิ
อยากซ่าไหม อยากซ่าไหม
มัน
อยากซ่าไหม อยากซ่าไหมฮะ ฮะฮะ
มันโออัพลบอีกเยอะ
ฮะ ฮะฮะ ฮะ ฮะ
อัพอีเวชั่นเยอะป่ะเนี่ย
เออ อัพ evasion เยอะเกินไปป่าวะ ไก่หลับแล้ว
ไกลกลับไปไกลกลับไป
มึงหาเรื่องไก่กู มึงมาหาเรื่องไก่กู
เองเอง
เอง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  แล้ววันนี้ก็จบ
ไก่แจ้
พรุ่งนี้ก็ฝนตกนะฮะ เราก็ควรจะเก็บไก่ในวันพรุ่งนี้นะฮะ
เราควรจะเก็บบัวรดน้ำไปฮะ
Yes หมดของวันนี้เรียบร้อยแล้ว
เก็บบัวรดน้ำด้วยนะ
ฮะ
ไม่ต้องเก็บดีกว่าหนึ่ง
พอฝนตกปุ๊บ เราควร สิ่งที่เราควรทำก็คือ วิ่งไปเก็บไก่ วิววิววิวเก็บ เก็บ เก็บไก่ก่อน เก็บไก่ก่อน วิววิหญ้าตัดได้แล้ว รู้เปล่าหญ้าตัดไว้แล้วได้อะไร
อะไร
ได้ ได้อาหารวัว แกะ อาหารวัว อาหารแกะ
เออ
จริงๆ
เออใช่
ฟึบ ขอเช็คสภาพไก่ healthy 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 หมดเลยนะฮะ
เฮ้ยม้ามีหัวใจยังอะ
อืม ยังฮะ โอ้โห you are subbon จนได้ของเลย ดีป่ะล่ะ
ประมาณว่ามึงเอาไปเลยแล้วมึงไม่ต้องมาเฮีย
ใช่
แต่บางคนส่วนใหญ่เขาก็จะไปอีกอ่ะ เฮ้ยตังมี ตังนี่จะเอาเก็บไว้ทำอะไรมั่ง ลืมอะ อัพอุปกรณ์ใช่ไหม
ใช่ครับ ต้อง เหลืออัพอุปกรณ์แล้วฮะ ต้องไปปั๊มเวลนะฮะ คือถ้าเหลือประมาณ เฮ้ย แป๊บนึงนะ เขาไม่แน่ใจว่ามันจะปลูกทันเปล่า ช่วยดูให้หน่อยได้ปะ
ดูอะไร
เจ็ดวันอะ ปลูกทันปะ
เจ็ดวันอะเจ็ดวันอันตรายอ่ะ
เออ เจ็ดวันอันตรายอะ
เจ็ดวันก็คงจะทันละมั้ง
เฮ้ย ช่วยเช็คหน่อยนะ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 ผมขอร้อง ผ่านมาทางนี้ก็ต้องเอ้า
เช็คใคร
ผ่านมาทางนี้ก็เข้าคนแคระ
อ่า
เข้าคนแคระ เออ น่าน่าดีมาก
yeah
เราควรจะตีสนิทอความไหม
อืมไม่รู้อ่ะ
เพราะฉะนั้น เฮ้ย คลิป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 หยุด ฉันคิด เอ่อ
ฉันคิดถึงอนาคตของฉันในเมืองนี้แล้วอ่ะ
อนาคต เอ้ย ไม่ เป้าหมายในอนาคตในเมืองนี้แล้ว
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน น่ามุ่งมั่นมาก
อืม มุ่งมั่น สร้างสรรค์อาสา
ด้วยใจมุ่งเออด้วยใจมุ่งมั่นสัญญาสร้างสรรค์อาสาหัวใจทั้งหมด ที่มี
นี่คุณตบมุกให้ผมตลอดเลยนะเนี่ย
อืม
เออ ไปซื้อของก่อน ถ้ามัน มันไม่ทันผมจะโทษคุณนะ
ฮะ
ซื้อขนมปังหนึ่งอัน เก็บนะฮะ แล้วก็ซื้อ เฮ้ย ช่วยดูไม่ได้เหรอ อืม ซื้อไปเลยสองอัน
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยว
นี่ถ้าคุณไม่ ผมจะชักแล้วเนี่ย
ชัก
ปุ้ง ชักนะฮะ ขอโทษเมื่อกี้ผมติด เผอิญว่าติดลม
ชัก
ติดลมในการเล่นฮอนมานะฮะ ปุ้ง ชัก เออ Yippee this is wonderful madam thank you นี่นะฮะ เราก็จะเห็นว่ามีผลไม้ฮะ สีฟ้าหนึ่งอันนะ สีแดงสองอัน อควาก็ยังไม่ขึ้นฮะ เดี๋ยว เออ ลงล่างแล้วกัน ลงลง วันนี้ เฮ้ย แวะเวียนไก่อีกสักรอบ อาหารนะ ก็สำหรับสามวันพอดี ปึ๊บ ได้แล้วลง แล้วไปเก็บของกัน
เออเขาบอกว่า potato มันต้องแปด day เออ
นี่พูดจริงใช่ไหม
ครับ
มันก็ชิบหาย ขาดไปวันหนึ่ง
ก็ turnip ต่อครับ turnip
ฮะ turnip ใช่ไหม
turnip ต่อฮะ
turnip เท่าไหร่
ห้าวันไง
โอ้เย
สี่บายสบาย
ยม ไม่แน่นะ อ่า
แล้วก็ปวดข้อ
เฮ้ย นี่นี่นี่ นี่คือเหตุการณ์สำคัญสำหรับในการจีบเทพธิดานะฮะ ทุกคนที่ต้องจีบเทพธิดาต้องเลือก
อ๋อ
H Godnet Yes okay thanks a lot
ก็เด็ด นี่
นี่แล้วเราก็จะได้ใบชารีแลก แล้วใบชารีแลกเราจะเอาไปทำอะไรได้ตอนนี้
ให้คุณแกดิป่ะเราจะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนตอนนี้เก็บไว้ก่อน
เฮ้ยผมลืม ลืมตัด เอ้าตัดไปแล้วนี่ เออ ตัดไปแล้วแล้วเรามึนเบลออีกโอ้จึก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  You are stubborn
อีกแล้วอ่ะ
ไม่เอาฮะ ไม่ ผมไม่มีตังค์ฮะ ช่วงนี้มันช็อตมากนะ เงินสามพันนี่คือช็อตอยู่เลย ไปปั๊มเวลที่ไหนดี อ๋อ แป๊บนึง โอเค เยี่ยม โอเค ได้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  เอาของมาทั้งหมดเลย เย่ ไปหาม้านะฮะ เอาม้า อืม ดัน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 
ดัน
ขัดม้า ขัดทั้งตัวเลยนะฮะเนี่ย ขัดมิดเลยอะ มิดตัวไปเลย อ่า ในที่สุดเราก็ได้ใช้ที่ตัดหญ้าสักที ผมน่าจะซื้อมาเพิ่มนะเนี่ย ช่างเถอะ
เออ
โอเค ที่เหลือก็ใช้ที่ตัดหญ้านะ ในการตัด โอเค คุณเก็บไปครับ เก็บถางหญ้านะ เรียบร้อย ถางหญ้าเรียบร้อย
เรียบร้อย
อ่า เหนื่อยๆก็ถางเล่นก็ได้วันนี้ วันนี้เรามาใช้เคียวกันนะฮะ เราจะเป็นยมทูตสักวันนะฮะ
เคียวริกุ เคียวคุง เคียวยะเคียวสุเกะ
เคียวเบะ
เคียวเบ
เคียวบี คิวเบ อืม รู้สึกว่าพวกเราจะไร้สาระมากนะฮะ
ไร้สาระตังรอแล้ว เออ
รายการนี้คือรายการไร้สาระโดยเฉพาะนะเนี่ย อืม ตัดตัด
โอ้ย
ตัด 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 ย่อ ตัดถางเหมืองถางบ้าน ถางบ้านนะนะ ชึบ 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 พอถางเสร็จปุ๊บ อืม กระดิ่งดัง โอเค ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน อืม เดี๋ยว ชูบ อืม ตัดคลิปแน่นอน
ชู
ตัดคลิปแน่นอนนะฮะ อุ๊ย มาได้ถึงหัวใจแล้ว มาได้หนึ่งหัวใจแล้ว หมาไม่มีผลหรอ เพราะฉะนั้น อืม เคียวเก็บไป เรามาดูนะฮะ เมื่อกี้เราตัดไปเยอะพอสมควร คุณเห็นอะไรไหม
เออ
สีฟ้า
อัพครับอัพครับ
ครับแน่
อัพแน่นอน
เป็นข่าวหน้าแล้วกันนะ <laughs> ข่าวหน้าแล้วกันนะครับ อืม วันนี้ได้ตังค์เยอะมากฮะ ทะลุมากกว่าหลายวัน เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ตังค์เลย <laughs> เมื่อวานไม่ได้ตังค์เลยฮะ
ว่าจะได้ตังค์
ดูดูดู เมื่อกี้เราแค่ตัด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 ไปนี่เราได้สีนี่เลยนะเนี่ย ดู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 สีเทาเลยนะเนี่ย อื้อหือ ขึ้นสีเทาเลย
เออ
แล้วทำไมเราตัด
เงินเนี่ยเหรอ
ฮะ
เงินเนี่ยเหรอ
สีเทา
อ๋อเทาอ๋อ
เพราะฉะนั้นเรามาปั๊มเวลกันนะฮะ
เบ็ดตกปลายังมีน้อยอยู่เลย
ปั๊มเวลนะ นิดนึงนะฮะ
ปั๊มเด็ดเด็กตกเบ็ดตกปลาหน่อย
เพราะฉะนั้น เบ็ดตกปลาต้องตกครับ ผมขอตัดคลิปจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ที่รับชม ไม่ไม่ไม่ ไม่ตัด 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 เพราะจะดูพรุ่งนี้ว่าฝนตก
ไม่ตัดเหรอ ฝนตก ก็บอกแล้วว่าไอ้ใบชานั่นน่ะให้คนแคะไปยังนะ
รู้สึกว่ายังมั้ง
ให้ไปไปครับ ให้ไปเลยเอาไปชี้ดิชี้
อืม ไม่ไม่ไม่ ตอนนี้มันดึกแล้ว
รู้สึกจะชอบทุกคนน่ะไป เออดึกแล้วก็นอน มันชอบทุกคนไงใบชาเนี่ย
นี่แล้วเราเสร็จแล้ว
เขาบอกเอาน้ำผึ้งไปให้อควาก็ได้ เฮ้ยน้ำผึ้งชอบหมดเหมือนกัน
ฮะ
น้ำผึ้งชอบหมดทุกคน
อืม หมา เราก็หยิบหมาแล้วเราก็นั่งโต๊ะเหมือนเดิมนะฮะ
น้ำผึ้ง ง่าย
ตึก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 
ๆเด้าโต๊ะอยู่ได้
ตึกตึก และขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมมากครับ